โอ้โหเกมนี้สนุกจังเลย
พี่เอกไม่ยอมแพ้หรอกนี่นะนี่นะ
นี่นะพี่ฝนก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
บูบูบูบ
โอ้อันนีู้โบ หยิบจอยเกมของพี่ฝนไปทำไมอ่ะ
เจ้าโบบอกว่าเบื่อแล้วนะไม่อยากเล่นเกมอยากไปเล่นอย่างอื่น
ใช่แล้วล่ะครับเราอยู่กันในห้องเล่นเกมกันมาตั้งนานแล้วไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ
แล้วโบอยากจะเล่นอะไรอ่ะ
โบนายอยากจะเล่นอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
บูบูบู
อะบุ๊กปิ๊กโบว่ายังไงเหรอ
เจ้าโบบอกว่าเมื่อวานเห็นเด็กแถวบ้านเล่นสลามเลยอยากเล่นมั่งอ่ะ
อะสลามอย่างนั้นเหรอ
หมายถึงสลามที่เป็นก้อนๆเหนียวๆใช่ไหมอ่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นพี่หวานคิดว่าไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไหร่นะที่เป็นก้อนๆเหนียวๆนั่นน่ะ
ทำไมล่ะพี่ฝนสลามที่เป็นก้อนๆเหนียวๆเราเอามาใช้ทำความสะอาดได้ด้วยนี่นา
เอาจริงเหรอ
จริงทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่เป็นพวกเศษฝุ่นน่ะ
แต่แบบว่าถ้าเราจะเล่นแบบนั้นบ่อยๆเยอะๆก็ไม่ค่อยจะดีพี่หวานคิดว่าเราอาจจะหาอุปกรณ์อย่างอื่นที่ทำสลามได้เองแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะ
หมายความว่าไงทำสลามที่ปลอดภัยขึ้นงั้นเหรอ
ใช่อย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไรนะแป้งขนมปัง
แป้งขนมปังทำสลามได้ด้วยเหรอพี่ฝน
ก็ไม่ถึงกับสลามหรอกแต่ว่าปลอดภัยแน่นอน
บูบูบู
เขาเรียกว่าแป้งโดทำขนมน่ะ
เจ้าโบบอกว่าอะไรก็ได้ที่เอามากดเล่นได้เหมือนสลามอ่ะชอบ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะส่วนผสมอย่างอื่นเราก็อาจจะต้องเตรียมไปด้วยอย่างเช่นสบู่
มีสบู่กับน้ำหอมด้วยงั้นเหรอ
แล้วก็อะไรนะยาสระผมอย่างนั้นเหรอ
เราสามารถใช้อย่างอื่นได้ด้วยหรือเปล่าอย่างเช่นพวกโลชั่นทาผิวอ่ะ
ก็อาจจะได้นะพวกเรา
วันนี้จะรับของอะไรดีครับ
คือว่าพวกเรานะคะจะมาตามหาโลชั่นบำรุงผิวหน่อยนะคะ
อ๋อโลชั่นบำรุงผิวอันนั้นก็ดีนะครับกลิ่นไม่แรงมากด้วย
อ๋อกลิ่นหอมจังเลยไว้ทาตัวได้ด้วย
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่ายังไงอย่างนั้นเหรอ
ชาโบบอกว่าชอบกลิ่นนี้มากเลยหอมชื่นใจ
อ๋อกลิ่นนี้ก็หอมเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นเราก็เตรียมของให้หมดแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่ไปทำสลามกันดีกว่าพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะ
ต้องใช้อะไรเพิ่มเติมด้วยงั้นเหรอ
แป้งยังไงแล้ว
ถ้าแป้งแล้วก็มาที่ร้านขายขนมปังกันดีกว่า
ใช่อันนี้ปลอดภัยที่สุดมีทั้งสีผสมอาหารแล้วก็อันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะของกระจุกกระจิกน่ะ
ของกระจุกกระจิกหมายความว่าไงพี่ฝนพี่เอกไม่เข้าใจงง
ก็จะเป็นท็อปปิ้งต่างๆไง
หมายถึงพวกเกล็ดน้ำตาลพวกเยลลี่อะไรอย่างงี้ใช่เปล่าพี่ฝน
ใช่แต่แบบว่าอันนี้เป็นของปลอมนะ
เป็นของปลอมเราก็กินไม่ได้อยู่แล้วเรามาเล่นน่ะ
ใช่เรากินไม่ได้นะพวกเรามาเร็วเข้านี่เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ข้าวของไปให้หมดเลยก็แล้วกันนะ
บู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 
พวกปิ๊กว่าไงอย่างนั้นเหรอ
เจ้าโบบอกว่ามีแบบนี้มีหลายสีน่าสนุกจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเราจะต้องเตรียมถ้วยตวงส่วนผสมไปด้วยนะ
เดี๋ยวพี่เอกจะเอาถ้วยตวงไป2ขนาดนะพี่ฝนนะ
นี่ไงเก็บมาเรียบร้อยแล้ว
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ
ยังไม่พอเพียงเท่านี้เราจะต้องมีแป้งแล้วก็ที่ปั่นๆด้วย
ที่ปั่นต้องเอามาปั่นด้วยเหรอเราทำขนมเค้กหรือทำสลามกันเนี่ย
อันนี้เราทำสลามไงไม่ใช่ขนมเค้กอันนี้กินไม่ได้นะพวกเรา
เราจะต้องทำให้มันออกมาเป็นก้อนแป้งโดก่อนพี่เอก
ใช่แล้วก้อนแป้งโดนี่มาเลยมาทางนี้เร็วเข้าต้องมีตาชั่งมีถ้วยตวงมีช้อนตวงด้วยนะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็เข้าใจแล้ว
มาเร็วเข้าฝั่งนี้เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติมอย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้
ต้องเตรียมโต๊ะกับเก้าอี้เพื่อเอาไปวางรองตัวแป้งใช่ป่ะ
ใช่แล้วล่ะครับพี่เอกตอนนี้พวกเราจะต้องมีโต๊ะไว้สำหรับทำแป้งโดส่วนผสมด้วยนะครับ
โอ้โหพี่ฝนนี่เตรียมไปเหมือนกับจะจัดเป็นร้านใหม่ขึ้นมาเลยนะเนี่ย
อะจะเป็นร้านใหม่อย่างนั้นเหรอ
ฉันว่าเดี๋ยวพี่ฝนก็จัดร้านใหม่แล้วขายสลาม
ฉันคิดว่าเราจะเล่นที่บ้านก่อนดีกว่า
อ่ะงั้นดีเลยยังไม่ต้องขายจัดเล่นก่อนฉันจะได้มาเล่นสลามด้วยนะ
มาแล้วเข้านี่เริ่มต้นจากผนังแล้วก็พื้นบ้าน
เราจะทำสลามสีอะไรกันมั่งเดียปุ๊กปิ๊ก
นั่นสิ
ฉันว่าก็ทำทุกสีเลยก็ได้นะให้ครบ7สีเลย
พี่ฝนครับจอร์จอยากได้สีเขียวนะครับ
ฉันอยากได้สีม่วงสีดำ
ส่วนพี่ฝนอยากได้สีชมพู
บูบูบู
ว่าจะต้องเป็นสีเหลืองแน่นอน
โบบอกว่าอยากได้สีส้มสีเหลืองแล้วก็สีแดงอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
โบชอบสีแบบนั้นอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจัดสถานที่วางอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อน
มาเดี๋ยวตั้งของขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มทำการผสมแป้งกันดีกว่า
ใช่ผสมแป้งให้ออกมาเป็นแป้งโดเราก็จะเล่นได้อย่างปลอดภัย
พี่ฝนแล้วทำไมถึงเลือกชั้นมาซะเยอะขนาดนี้เนี่ย
อ๋อเราก็จะต้องวางอุปกรณ์เยอะๆไง
อ้าวจัดเรียบร้อยยังอ่ะ
จัดตู้เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะต้องนำอุปกรณ์ต่างๆมาวางไว้ที่ชั้นให้เรียบร้อย
พี่ฝนอย่าลืมแยกประเภทอุปกรณ์ด้วยนะเวลาหยิบใช้หยิบมาง่ายๆ
อ่านได้เลยนี่ไงวางแป้งลงไป
แป้งไว้ข้างบนอุปกรณ์ไว้ข้างตรงกลางใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะมีสีผสมอาหารด้วยนะ
อ๋อแบบนี้นี่เองอย่างนี้ก็หยิบมาใช้งานได้ง่ายเลยเราเริ่มผสมกันได้ยังไง
ได้แล้วปุ๊กปิ๊กแต่แบบว่าฉันยังหาถ้วยตวงไม่เจอเลย
ถ้วยตวงเพกวางไว้ข้างบนได้1อันอันเล็กอยู่ไหนเนี่ย
ยังหาไม่เจอแฮะ
ปุ๊กปิ๊กช่วยเลือกมาจากกล่องให้หน่อย
มาแล้วค่ะปุ๊กปิ๊กนายหาเจอแล้วเหรอ
นี่ไงเจอแล้วหยิบขึ้นไปวางได้เลยพี่ฝน
สุดยอดไปเลยงั้นเอาอย่างนี้ตอนนี้พวกเราจัดอุปกรณ์ข้าวของเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มต้นทำสลามที่เป็นแป้งโดกันดีกว่า
เริ่มต้นจากหยิบครกออกมาผสม
เดี๋ยวก่อน <laughs> อันนั้นไม่ใช่ครกอันนี้คือชามผสมต่างหาก
ใช่แล้วน่าจะเป็นชามนะครกนี่จะต้องเอาไว้ทำส้มตำนะพี่เอกนะ
อ่ะหลังจากนั้นเราก็หยิบแป้งออกมา
เราหยิบแป้งออกมาใส่ลงไปในชามผสมใช่ไหมพี่ฝน
ใช่แล้วเดี๋ยวขอดูเมนูก่อนเดี๋ยวส่วนผสมจะต้องมีแป้ง
นี่ต้องจดสูตรด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ต้องมีสูตรหน่อยนี่มีแป้งแล้วก็จะต้องมี อันนี้คือน้ำเปล่า
อันนี้คือน้ำเปล่างั้นเหรอ
ใช่ใส่น้ำเปล่าลงไป
จะต้องใส่น้ำเปล่าที่เราทำการตวงเอาไว้เพื่อให้ผสมกับแป้งแล้วกลายเป็นก้อนใช่ไหม
ใช่จะได้ไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่เป็นน้ำไม่เหลวเกินไป
อันนี้คือโลชั่นทาผิว
มาเลยมาเลยใส่ลงไปเร็วเข้า
จากนั้นก็ขยำได้ยังเนี่ย
ขยำได้แล้วแต่เราจะใส่ส่วนผสมอย่างอื่นเข้าไปด้วยก็ได้นะอย่างเช่นสีผสมอาหารน่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่เอกลองใส่น้ำหอมลงไปด้วยแล้วก็อันนี้อะไรอะพี่ฝน
อันนี้คือของกระจุกกระจิก
ของกระจุกกระจิกเอามาคนรวมกันแล้วก็เอามาทำการนวดขึ้นรูป
ใช่นวดเข้าไปได้เลยเราก็จะได้เป็นสลามแป้งโดที่สุดน่ารักแล้วก็เพลินมากเลยเล่นเพลิน
ว่าแต่ว่าพอเรามาทำแบบนี้แล้วมันจะออกมาเป็นสลามสวยๆได้จริงๆหรอ
ออกมาได้แน่นอนรับรองได้สนุกมากเลยแล้วขอบอก
ใส่สีเข้าไปด้วยนะ
ใช่พี่ฝนใส่สีชมพู
ของพี่เอกใส่สีเขียวลงไปแล้วอ่ะ
เอาละนะตื่นเต้นจังละขยำขยำเข้าไป
เดี๋ยวดิทำออกมาได้จริงด้วยอ่ะเนี่ย
สุดยอดไปเลยนั่นเนี่ย
นี่อย่าลืมทำสีม่วงให้ฉันด้วยดิ
พี่ฝนครับแล้วของจอยแล้วครับจอยยังไม่มีหรอ
เดี๋ยวพี่เอกแบ่งให้จอร์จเล่นคนละครึ่งนะ
นี่ไงนี่ไงนี่มาแบ่งกับฉันแล้วเข้าอันนี้ก็จะมีสีม่วงเหมือนกันนะปุ๊กปิ๊ก
บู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 
<laughs> โบเล่นกับพี่เอกไปก่อนนะ
โบบอกว่าอยากได้สีส้มอ่ะ
โบอยากได้สีส้มเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกทำให้นะโบนะ
นี่ไงเรายังมีส่วนผสมอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวขอดูสูตรก่อนจำไม่ได้
ทำไมสูตรที่พี่ฝนจดมาไม่เหมือนกันสักอันเลยอ่ะ
อ๋อก็สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้
สูตรไม่ซ้ำแล้วก็จำไม่ได้ด้วย
<laughs> เดี๋ยวใส่ลงไปก่อน
โอ้ จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
<laughs> ได้แน่นอนนี่ไงเราก็จะใส่น้ำแล้วก็แป้งแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะสีผสมอาหารลงไป
นั่นสีม่วงของฉันใช่ไหม
ใช่สีม่วงของนายแล้วก็ใส่ของกระจุกกระจิกลงไป
กลิ่นหอมมากเลย
มาแล้วเข้านี่ไงขยำขยำเข้าไปออกมาเป็นสีเหลืองแล้ว
อ่ะนั่นไงสีม่วงน้ำเงินของฉัน
สวยน่ารักดีจะมัดลายสนุกด้วยนะเนี่ยพวกเรา
ใช่แล้ววันนี้พวกเราทำสลามออกมาได้สวยงามเยอะแยะมากมายเลยชอบจังเลย
ชอบจังเลยนะมีหลายสีด้วยนะ
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย